สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันเรื่องจำนวนจริงนะคะ จำนวนจริงเนี่ยคือจำนวนทุกจำนวนที่เรารู้จักแล้วก็สามารถนำมาคำนวณบวกลบคูณหารยกกำลังได้ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มเศษส่วนทศนิยมเลขเลขยกกำลัง ตัวเลขที่อยู่ในรูปกลหรือว่าที่เราเรียกกันว่ารูทนะคะ หรือว่าค่าคงที่อย่างพาย จำนวนจริงเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือจำนวนตรรกยะแล้วก็จำนวนอตรรกยะ จำนวนตรรกยะก็จะมีจำนวนเต็มแล้วก็จำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม จำนวนเต็มก็จะแบ่งออกเป็นสามอย่างก็คือจำนวนเต็มบวก ศูนย์แล้วก็จำนวนเต็มลบ จำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มก็จะมีเศษส่วนแล้วก็ทศนิยมซ้ำอ่าต่อมาเป็นจำนวนอตรรกยะ จำนวนอตรรกยะก็คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ แล้วก็เป็นทศนิยมซ้ำหรือว่าไม่สิ้นสุดค่ะ ต่อมาเป็นสมบัติของจำนวนจริง คือทั้งหมดนี้น้องๆต้องจำให้ได้อีกแล้วนะ จำ ต้องจำ ต้องจำ ต้องจำว่ามีสมบัติอะไรบ้าง ไม่เยอะมากสมบัติง่ายๆทั้งนั้นเลย สลับที่เปลี่ยนหมู่แจกแจง เอกลักษณ์ อินเวิร์ส หืม จิ๊บจ้อย นี่ ต้องมาอันนี้ให้ก่อน เป็น อุ้ยต้องเขียนก่อน เป็น กำ เหมือนมือไหม เป็นกำ อันนี้กำมืออยู่ เป็นกำลัง ลัง ว่ายังไงเนี่ย เป็นกำลังใจให้ งดงาม ต่อต่อต่อ ต่อมาเป็นพหุนามตัวแปรเดียว อันนี้คือสนุกมาก พี่ว่าน้องๆชอบเรื่องนี้ พหุนามเนี่ยคือนิพจน์ทางคณิตศาสตร์ที่สร้างจากตัวแปรค่าคงที่และเลขชี้กำลังที่เป็นจำนวนเต็มที่ไม่เป็นลบด้วยนะ ไม่เป็นลบ โดยใช้การบวกลบคูณและการยกกำลังเท่านั้นนะคะ บวกลบคูณมีหารไหม ไม่มี ต่อมานะคะ การหารพหุนาม ก็คืออันนี้จะเป็นการหารแบบทฤษฎีบทเศษเหลือหรือว่าการหารสังเคราะห์นะ อันนี้ สมการของการหารก็คือตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารบวกเศษเหลือ อันนี้น้องๆก็ต้องจำนะ อ่ะ มาดูยกตัวอย่างข้อแรก สอง เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สาม หารด้วย x บวก หนึ่ง วิธีหานะว่า เออใช้อะไรเป็นตัวหารก็คือให้น้องเอา ตัวหารตรงเนี้ย x บวก หนึ่ง ใช่ไหมมา ตั้งสมการปกติจะได้ x เท่ากับลบหนึ่ง ให้น้องเอาลบหนึ่งเนี่ยมาเป็นตัวหารได้เลย อ่า วิธีทำก็คือให้น้องเอาสัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ยมาเขียนเรียงไว้ อย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้น้องก็ขีดเส้นอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวหารเนี่ยมาไว้ด้านนอกตรงนี้ อย่างนี้ อ่ะ วิธีทำต่อมาก็คือให้น้องดึงสองลงมาได้เลย ดึงสัมประสิทธิ์ตัวแรกลงมา แล้วก็สองเนี่ยไปคูณกับตัวหารได้เท่าไหร่ ได้ลบสองใช่ไหม แล้วก็มาบวกกับสัมประสิทธิ์ตัวถัดมาจะได้ลบเจ็ด ทีนี้น้องก็เอาลบเจ็ดเนี่ยไปคูณลบหนึ่งได้เท่าไหร่ก็มาใส่ แล้วก็สัมประสิทธิ์ตัวถัดๆไปมาบวกกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้สามได้สามก็ไปคูณกับตัวหาร ได้ลบสาม เอามาบวกกันก็ได้ศูนย์ ได้ศูนย์เนี่ยหมายความว่า เอ่อ x บวกหนึ่งเนี่ยเป็นตัวประกอบของพหุนามอันนี้ ทีนี้เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไร เออ ผลลัพธ์ตรงเนี้ยคือให้น้องมาเขียนอย่างนี้ก่อน สอง ลบเจ็ด สาม อย่างนี้ และอันนี้น้องดูว่า เออ เลขยกกำลังเนี่ย คือมันยกกำลังเท่าไหร่ ให้น้องลดลงไปหนึ่ง อันนี้ตัวแรกมันกำลังสามใช่ไหม ให้น้องเปลี่ยนเป็นกำลังสอง อันนี้ก็เป็นเฉยๆ แล้วก็บวกสามอย่างนี้ อ่ะ ให้ ให้เอาเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่ง อ่ะ ทีนี้เราก็มาตั้งตามสมการของการหาร เราก็จะได้ตัวตั้งเท่ากับตัวหาร คูณผลหาร อุ้ย ตรงนี้น้องๆแก้พี่หน่อยนะ ผลหารตรงนี้ ผลหารตรงนี้ต้องเป็นตัวนี้นะ เอาใส่ตรงนี้ แล้วก็บวกศูนย์เสร็จเหลือเป็นศูนย์เนาะ อืม ทีนี้น้องก็ต้องแยกอันเนี้ยออกเป็นสองวงเล็บ มันก็จะได้ สอง x อย่างนี้ใช่ไหม คูณกับ x ด้วย สอง x กำลังสอง อืม ทีนี้ก็จะต้องเป็น สาม กับหนึ่ง แล้วก็มาคิดดูว่าอันไหนจะเป็นบวก อันไหนเป็นลบ ปรากฏว่าอันนี้ด้านหลังเป็นบวก แสดงว่าเครื่องหมายต้องเหมือนกัน ก็เป็นลบกับลบอย่างนี้ ก็มาใส่ตรงนี้ ดังนั้นพหุนามก็จะได้เป็นนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวประกอบของพหุนาม โอเค ต่อมามาดูหารยาวบ้าง ตั้งหารเหมือน การหารจำนวนเต็มปกติ อันนี้เป็นอะไร ยกตัวอย่าง x กำลังสามลบสี่ x กำลังสองบวกห้า x บวกสิบ อันนี้ให้ x ลบหนึ่งเป็นตัวหารนะ อืม น้องๆต้องดูว่า x เนี่ยคูณกับอะไร เราจะได้ x ยกกำลังสามคูณอะไร x ยกกำลังสองใช่ไหม ก็ให้น้องเขียน x ยกกำลังสองไว้ตรงนี้ แล้วก็มาคูณกัน ก็จะได้ x ยกกำลังสามลบ x ยกกำลังสอง ต้องไปคูณทั้ง x แล้วก็ลบหนึ่งเลยนะ อ่ะ ก็จะได้เป็นลบสาม x กำลังสองใช่ไหม ทีนี้น้องก็มาดูอีกว่า x ลบหนึ่งเนี่ยมันคูณอะไร เราได้ลบสาม x ยกกำลังสอง ก็เป็น สาม เอ็กซ์ ใช่ไหม อ่ะน้องก็เอาตรงนี้เนี่ยมาคูณ ได้ตรงนี้ ทีน้องก็คูณกันไปเรื่อยๆ ทำเหมือนเดิมเลย นี่ มีวิธีทำตรงนี้ อ่า ทีนี้ ตัวเลขสุดท้ายที่เราได้มาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเศษ อืม อ่ะ ต่อมา มาดูการแยกตัวประกอบพหุนาม อันนี้คือแยกรูปแบบนี้ให้เป็นสองวงเล็บนะ นี่ ก็ได้ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกลเลย อันนี้น้องต้องจำให้ได้เหมือนกัน สูตรต่างๆนานา น้องๆน่าจะจำได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าน้องน่าจะ เรียนผ่านมาแล้ว อืม ต่อมา เป็นโจทย์แล้วนะ จงแก้สมการ อันนี้ก็คือจงแก้สมการ ให้น้องหา x ว่า x เท่ากับเท่าไหร่ น้องๆลองทำดูก่อนเลยก็ได้นะ หรือว่าถ้าเกิดว่ายังไม่แม่น ดูพี่ไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยก็ได้ อ่ะ x x กำลังสอง ลบสอง x ลบสิบห้า เราจะแยกเป็นสองวงเล็บและสองวงเล็บได้อะไรบ้าง อ่ะ แยก x ก่อนเลย x กับ x คูณกันได้ x ยกกำลังสอง อะไรคูณกันได้ลบสิบห้าแล้วบวกกันได้ลบสองบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ห้ากับสาม อ่ะ ทีนี้น้องก็มาดูว่า เลขไหนควรเป็นเครื่องหมายอะไรบวกหรือลบ อืม ตรงกลางนี่มันเป็นติดลบใช่ไหม แสดงว่าเลขอันไหนที่มันมากกว่าเนี่ย ต้องเป็นลบ อืม เลขที่มากกว่าต้องเป็นลบ เป็นลบห้า แล้วก็บวกสาม ทีนี้เราก็จะได้ จะได้ x ลบห้า เท่ากับศูนย์ และ x บวกสาม เท่ากับศูนย์ ย้ายข้างปกติเลย x ก็จะเท่ากับห้า และ x เท่ากับลบสาม อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของสมการนี้ อ่ะ ต่อมา ทฤษฎีบทเศษเหลือ ทำไงนะ จะได้ x บวกสอง นี่เป็นตัวหารใช่ไหม เราจะหาได้ไงนะ ตั้งสมการปกติเลย อย่างนี้ x บวกสอง เท่ากับศูนย์ x เท่ากับลบสอง ลบสอง ก็จะเป็นตัวหาร อ่ะ ทีนี้วิธีทำ ดึงเอาสัมประสิทธิ์หน้า x มา หก หนึ่ง ลบสิบเก้า แล้วก็หก อย่างนี้ ขีด แล้วก็ลบสองอย่างนี้ ตัวแรกเราดึงลงมาได้เลย เป็นลบสิบสอง ลบสิบสองบวกหนึ่งได้ลบสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ดคูณลบสอง ได้ยี่สิบสอง บวกสิบเก้า ได้สาม สามคูณลบสองได้ลบหก นี้ก็เป็นศูนย์ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาคือ หก x กำลังสอง ลบสิบเอ็ด x บวกสาม อืม ใช่ ทีนี้เราก็ได้มาละ อันนี้ก็เป็นคำตอบได้เลย ตัวอันนี้ ว่าถ้าเราจะหาต่อ หา ตัวประกอบ อืม ก็ได้เป็น เท่ากับ x บวกสอง คูณหก x กำลังสองลบสิบเอ็ด x บวกสาม แล้วก็บวกศูนย์ที่เป็นเศษ ก็ได้ x บวกสอง มันแยกเป็นยังไง น่าจะสามกับสองหรือเปล่า สอง x โอเค ถูกแหละ อันนี้ก็ต้องเป็นลบทั้งคู่ เพราะว่าตรงนี้เป็นลบและด้านหลังเป็นบวก ถ้าด้านหลังเป็นบวกคือเครื่องหมายเหมือน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวประกอบ ข้อต่อมานะคะ จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ มีจำนวนข้อความที่ถูกต้องกี่ข้อ ศูนย์จุดห้าหกหก เป็นจำนวนตรรกยะ รูทแล้วก็รูทสิบหก เป็นจำนวนอตรรกยะ จำนวนตรรกยะบวกจำนวนตรรกยะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนตรรกยะเสมอ จำนวนอตรรกยะบวกจำนวนอตรรกยะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนอตรรกยะเสมอ ข้อนี้มีคำตอบที่ถูกต้องสองข้อนะคะ ก็คือข้อกอไก่แล้วก็ข้อคอควาย จำนวนอตรรกยะบวกจำนวนอตรรกยะมีโอกาสได้เป็นจำนวนตรรกยะด้วยนะคะ อ่ะ ข้อนี้ตอบ สองข้อ กอไก่ และคอควาย ตรงนี้พี่ขอโทษนะน้องๆ ตรงนี้ใช้คำว่าและไม่ได้นะ ต้องใช้คำว่าหรือ อืม น้องๆต้องไปหาอีกทีนึงโดยวิธีการตรวจคำตอบนะว่าแบบว่ามันเป็นได้ทั้งสองคำตอบเลยไหมหรือว่าเป็นได้แค่คำตอบเดียว โอเคค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ไว้เจอกันใหม่เรื่องหน้านะคะ บ๊ายบาย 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 ลาก่อน บ๊ายบาย